ว่ากันว่านะครับผมร้านแดงโภชนาเป็นร้านอาหารจานเดียวที่เด็ดร้านหนึ่งในย่านสะพานเหล็กแห่งนี้เลย ร้านนี้เป็นร้านอาหารจีนสไตล์ฮ่องกงนะครับผมว่าเราไปท้าพลังความอร่อยที่ร้านนี้กันเลยดีกว่าครับผมโอ้โหน่าทานทุกเมนูเลยนะครับที่ร้านนี้เมนูไหนเด็ดที่สุดนะครับเรียกว่ามาร้านนี้ทีไรต้องสั่งทุกครั้งเลยครับ
ก็มีทั้งข้าวและก๋วยเตี๋ยวครับที่เด็ดเลยก็คือเมนูเป็ดครับเพราะว่าน้ำราดและเครื่องเทศนี้กลมกล่อมมากและที่ขาดไม่ได้ก็คือขวดนี้เลยครับที่ช่วยเพิ่มรสชาติความอร่อยครับผม
สั่งเมนูเด็ดมาทานแถมยังไม่ลืมเคล็ดลับท้าพลังความอร่อยมาทานคู่กันแบบนี้เพราะฉะนั้นมื้อนี้อร่อยฟรีทั้งโต๊ะไปเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเฮียตือเจ้าของร้านแล้วนะครับจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าร้านของเฮียเนี่ยเป็ดอร่อยสุดๆ
ใช่ครับ เพราะเราใช้เป็ดเชอรี่ขนาดกำลังพอดี เวลาปรุงเครื่องเนี่ยมันจะได้เข้าถึงเนื้อใน ส่วนสูตรน้ำราดของเราก็เป็นสูตรจากฮ่องกงรสชาติกลมกล่อมครับ
อร่อย สัปดาห์หน้านะครับเราจะไปชาร์จพลังความอร่อยกันที่ร้านไหนและใครจะเป็นผู้โชคดีได้อร่อยฟรีทั้งโต๊ะห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เปิดโค้กชีวิตซ่าสดชื่น